เผ็ดแบบอร่อยอะ เข้าใจไหมทุกคน อร่อยอะ แบบแซ่บอะ วันนี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกมากินนะทุกคน ชื่อร้านว่าคลุกคลุก
หอมทะลุถุงออกมาเลยนะทุกคน แล้วส่งฟรีด้วยนะทุกคนนะ เราก็สั่งมาเลยสองถุงแบบนี้นะ นี่ถุงละ 99 บาท คุ้มเวอร์ โอ้โห
ดูดิ หอมมาก มีถุงมือด้วยนะทุกคน ดูสิ
แพ็คมาดีมาก เนี่ยอะ ไม่ต้องกลัวหกนะ เอาจริง ซื้อไปฝากเพื่อนยังได้อะ
นี่นะทุกคน มีลูกชิ้น
มะนาวยังใส่ถุงอะ ของเราเป็นเส้นหมี่ขาวนะทุกคน นี่
เส้นหมี่เหลืองนะจ๊ะ
โอ้โห แล้วก็ฉีกออกมาเลย
ซูชิ
ให้เยอะมากอะ ดูดิ โอ้โห
คุ้มราคามากทุกคนนะคะ แล้วก็คลุกอย่างนี้
โอ้โห ดูดิ อร่อย
อร่อยอะ แบบแซ่บอะ
ขออนุญาตนะ
กินรวมกันคืออร่อยมาก อันนี้แบบแซ่บมาก เผ็ดแบบอร่อยอะ เข้าใจไหมทุกคน เข้าใจปะ ไม่ได้แบบเผ็ดโดดอย่างนั้น
ตบมือ ถ้าใครอยากจะสั่งนะ คนที่อยู่ลำพูนหรือว่าเชียงใหม่อะ สามารถสั่งได้เลย เขาส่งฟรี
ถ้านอกเขตพื้นที่ที่เขาจะส่งนะคะ ก็แนะนำให้ทักแชทหาเขาได้ เดี๋ยวนี่คือหน้าเพจร้านนะ วันนี้เราขอตัวไปกินก่อนนะ หิวมากเลยตอนนี้
อร่อย